วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพชรจะไปรีวิวร้านอาหารไทยในเมืองจาการ์ตาไปด้วยกันเลย อาหารไทยที่เพชรเลือกมาวันนี้ชื่อคือไทยแอร์เวย์ตั้งอยู่บนห้างแปซิฟิกเพลสอยู่บนชั้น 5 ย่านเซนายานจาการ์ตา อินโดนีเซีย ห้างนี้ก็ตั้งอยู่กลางเลยค่ะของเมืองจาการ์ตาเป็นย่านธุรกิจ มองเห็นความสวยงามของห้างไปกันค่ะ ตามเพชรขึ้นไปชั้น 5 ไปดูกันว่าร้านอาหารไทยร้านนี้จะถูกใจคนไทยหรือเปล่า
Means guy.
ช่วงเวลาที่เรามาถึงลูกค้ายังไม่เยอะนะคะ มีลูกค้าประมาณ 3 โต๊ะค่ะ เราก็เลยมีเวลาในการเลือกอาหาร
มาถึงร้านอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆ มีเนื้อย่าง ส้มตำ ต้มยำ ไก่ทอด อะไรอะ นางกรอบผัดแห้ง <laughs> อ่านไม่ถูก ผัดกะเพราเนื้อค่ะ ร้านนี้ ผัดไทย ผัดกะเพรา ผัดต้มยำนะคะ แกงเขียวหวาน
That guy.
มันเชื่อม ปลานึ่งมะนาว ข้าวเหนียวมะม่วง ไก่ทอด ปลาหมึก ยำเห็ดนะคะ ชื่อเป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ ยำมะม่วง ส้มตำ ต้มยำ ไก่ย่าง ต้มข่าไก่ ผัดข้าวหอย หอยลาย ผัดน้ำพริกเผาหอยลาย
ถึงเวลาที่เราจะเลือกเครื่องดื่มแล้วนะคะ ร้านนี้มีเครื่องดื่มหลากหลายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเลือกน้ำดื่มอะไร
Omelette. I'd like to try the omelette.
You come restaurant to eat omelette. Okay.
มานั่งถึงร้านอาหารนะคะ ผู้ชายก็พูดแต่ไก่แล้วก็ไข่เจียวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มานั่งร้านอาหารไทยทั้งทีนะคะ เราก็ต้องสั่งอาหารอะไรที่เราไม่อยากทำเองที่บ้าน ที่จริงแล้วการสั่งอาหารไทยก็ต้องเป็นฝีมือของเพชรค่ะ จะให้คนต่างชาติมาสั่งอาหารไทย ก็คงยังไม่เข้าถึงความเป็นไทยที่แท้จริง มาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าวันนี้เพชรจะสั่งอะไรมาทาน มากันค่ะ
สั่งเป็นน้ำมะนาวค่ะ ไม่มีหลอดนะจ๊ะ มีช้อนมาให้1อันค่ะเพื่อนๆ ลองชิมค่ะ เปรี้ยวดีมากเลยค่ะ เปรี้ยวนะคะ แต่ก็เปรี้ยวทนได้ค่ะ รสชาติดีค่ะน้ำมะนาว สั่งน้ำสุโขทัยไปนะคะ ดูคร่าวๆก็น่าจะเป็นน้ำลิ้นจี่หรือสตรอเบอรี่ ขอชิมก่อนค่ะเพื่อนๆ อาหารจานแรกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นกะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่จานนี้นะคะ มีไก่สับ มีถั่วฝักยาวหั่น ใส่พริกหยวกมา 2-3 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีใบผักทอดค่ะ ไม่มั่นใจว่าเป็นใบกะเพราใบโหระพาหรือใบแมงลักกันแน่ ส่วนสีของผัดกะเพรานั้นเพชรว่าสีเข้มไป1เบอร์นะคะ แต่โดยรวมแล้วสีสันหน้าตาดีเลย เดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติพร้อมๆกันเลยว่า คนไทยอย่างเราเดินเข้าไปกินร้านอาหารไทยในต่างแดน รสชาติจะได้กี่คะแนน
ผัดคะน้า ปลาทอดกระเทียมค่ะ ข้าวสวย You need one more? One more? Satu lagi. ข้าวสวยเล็กๆนะคะ โอ้ มีน้ำจิ้มมาด้วยอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด You try น้ำจิ้มซีฟู้ด here and tell me you remember the taste น้ำจิ้มซีฟู้ด in Thai ให้ฝรั่งลองน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่นะคะ มา เดี๋ยวเพชรลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อนๆ เค็มนำค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพชรจำได้อีกแล้ว ว่าอาหารอินโดส่วนใหญ่จะเค็มนำค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดไปทางเค็มนะคะ ไม่ได้ไปทางเปรี้ยว แต่น้ำมะนาวที่สั่งมาก็คือไปทางเปรี้ยวไม่มีทางหวานนะคะ มา
Can I take?
ไรซ์เนี่ย นี่ผัดคะน้าค่ะเพื่อนๆ ผัดคะน้า ก็จะเป็นผัดคะน้าจริงๆที่ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรนะคะ มีกระเทียม
เพื่อนๆถึงเวลาแล้วที่เพชรจะต้องให้คะแนนเกี่ยวกับอาหารไทย 3 จานที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่ค่ะ จานแรกเป็นผัดกะเพราที่เน้นไปทางซีอิ๊วดำมากไปหน่อยนะคะ ใส่พริกมาน้อยเกินไปค่ะ รสชาติเลยกลางๆ ถ้าเป็นฝรั่งก็บอกว่าอร่อยใช้ได้ค่ะ ถ้าเป็นคนไทยต้องแซ่บกว่านี้อีกนิดนึงเท่านั้นเอง จานที่2เรามาดูปลาค่ะ ร้านนี้ต้องให้คะแนนเขานะคะ ทอดปลาได้กรอบทั่วถึงเนื้อในกระเทียมโรยหน้ามากรอบอร่อยมากค่ะ อาจจะติดอยู่ตรงที่น้ำจิ้มนิดนึงที่ใส่น้ำมะนาวมาน้อยเกินไป ใส่พริกมาน้อยเกินไปทำให้มีแต่ความเค็มนำหน้า แต่ปลานี่ยกให้เขาเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ
The one in Senayan, and more real,
ดู จานนี้กันค่ะ
I think.
เมนูผัดคะน้านะคะ รสชาติจืดสนิทเลยไม่ได้ใส่พริกใดๆทั้งสิ้นนะคะ แถมผักที่ใส่มาก็แก่เกินไปค่ะเพื่อนๆนี่คือทั้งหมดนะคะ เป็นร้านแรกที่เพชรได้มาเยี่ยมชมทานชิมอาหารไทยในต่างแดนของเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซียกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย